โอ้ย แม่ค้า
เปิดมาก็เจอกิน
ทรมานมากกว่า
หำ กินข้าว โตกินแล้ว เออ พากันกินกับหยัง เออ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย หลังจากเก็บกุ้งเก็บปลาก็มาก้อยกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ข้าวสวยจนสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เด็กน้อยนักเรียนก็เต็ม
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน
น้องดีแท็กก็ไปโรงเรียน น้องกระถินกับผูกอยู่ขั้นน้องนำเขา ผูกเสื้อสีชมพู สานฝันต่อพี่น้อง มันบ่แล้วบ่ทั่วเนาะ มันบ่งามในตาว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยกุ้งใส่บักนาวพี่น้องเอ้ย บ่มีบักกอก พุ้นน่ะ พี่น้องมาแซ่บๆ ข้าวเช้านำกัน ข้าวสวย อย่าไปอีหมา
เห็นอันบักกอกเลือดแม่น้ำดำที่บ้าน มันบ่ได้เอา
พอตีตะหมาดเด้อพี่น้องเด้อ หากับพ่อละล่างซะ ป้า ผักสวนปูนเลย อยู่สวนเมืองนาลีกันนี่ เออ ผักกาดน่ะแซ่บเด้อ
ปลูกใส่ของหวาน
เอา ดำน้ำเดี๋ยวออกไปสุ่ม เอารถแล้วเนี่ย เกี่ยว นั่นแหละ เอาถั่วมาแบ่งไว้ให้พ่อครับ แล้วก็หิวพี่น้องเอ้ย ตักมาให้ แบ่งให้หน่อย หิวพี่น้องหิว ขอหยัดคำใหญ่ๆ เด้อ
ปาดผัก
นะ
โอ้โห ผัก
มาเรื่องเขาหลุด เขาจะทอดสิขึ้นสี่นะ เขาผูกกับเขาเลย
เออ เออ
ถูกง่าย ถูกง่ายบ่กล้ากิน
เขาเห็นปลาบ่หลาย พวกเก็บนำเขาก็เมือ เคยหลาก็เมือ
ใช้จำแจ่วนะ
เด้อ ข้าวแม่ก็เอาเมื่อเพิ่นนะ
โอ้ย อีลำนั่นออกแต่สูง
คือหยังก็
ลำน้ำ
ตลาดว่า โอ้ย มันต้องซื้อแล้วนั่น แม่มามันก็นั่งบาท
แซ่บเรื่องเลยผักอันนี้นะ
มันบ่แย่
เขาเป็นผักกาดเนี่ยวะ
เลยเอามือทำไม่แย่บ่ ครับ
มา
กินเละไป
หวนใช่
เพื่อเรียนมาเอา ดูเชียงใหม่เนาะ
หน่อยไปยืนให้แล้วก็หยอกแยะ เข้าไปจบให้
หน่อยไปยืนแล้ว เอาอันก้อนโจ๊กเดมาใส่
แล้ว
ยาคู่กับบอกที่แต่งของห้องเนาะ
เล่นมาสั่นเจ้า
ยาคู่ปล่อยจังหน่อยออกมาละ ลาแบบจบ
เขาอยู่มาคั่วชับอีกโต๊ะไปกิน
นิดหน่อยบ่อยากอันนี้ถึงที่อยู่แล้ว
มากเนาะ ข่าวเย็น มากมากเลย
กลัวจะทุ่นจะต้องข้าวก่อนฝ่ายจกขึ้นเป็นบากเลย
มันสำคัญไหม
ปลูกกำลังงาม
ต้นเดียวนี่
เป็นเกณฑ์
เจ้าแต่จบพวกฝากออกก่อนในเด้อบ่
มาบน เอาที่จะมาเหรอ
ห้าเบอร์เกิด ห้าเบอร์เดียวมาเลย
พักซี่เนี่ยเอาห้องกระบ้านะ
พักที่ห้องพันไหน
ความหอมเก็บมาแต่คนบอก
พักซี่เอาห้องกระบ้า
เดี๋ยวเก็บมาแต่บ้านกุ๊ก
เราจะมากินกุ้งเข้าไปทางใหม่นะคะ แม่กุ้ง ไปหากินค่ะอยากไปเถอะละ
เพิ่นไปเอาเงินมาเสีย ขายต้นหอม
ถ้าบ่ถามก็อดเด้อพี่น้อง เอากินเพื่อก็ได้ถ้าบ่ถาม
มันเขาจะอุ้ยเขาเชิญ
อย่างดิบเบ้ยมันดอก ดิบปลาลูกมาลูก
อยากกินข้าว
มีน้ำกินแล้วลูก
มันเคย เฮ้ยเลย มาแดกให้เลย เฮ้ยปรุงมันอ่ะ
น้องที่แขกออก ไปเมื่อคืนนี่ว่า ที่เขาก็ยังบ่มีแนวกินในเฮือน
เข้ากับกันแหละ
ก็อีลุงห้ามแหละ
ไว้มาปืดมากันละ
พอดีทำหน้าปีกหมู
ละเอาบ่ไม่โหยเกลือหาบ่ ร้อย จะขึ้นที่เขายังมาสาม
ปลาดุกมันเห็นตัวบางใหญ่มันก็โตไป
กินข้าวกับชิ้นหลอดไปหน่อย แต่กินจะทำ หน่อยกินแต่เช้าไม่ค่อยอยากกินข้าวแต่เช้า
จะคือโบเลนน้ำบวงทำแหละ
โอ้ยวันนี้ก็บวกซับหัว
เสียงรถไฟ
รถกี่สิบ
อยู่ข้างหน้า
มัน
ข้างหน้า
ไม่เจอมันแข็ง
อืม
วันประหาร
ให้แบบว่าวันประหัส
อันงัวเจ๊สายแดงกับพี่น้องเอ้ยพัดตั้งแต่หลุดมาบอกไปทางใด เผาโหลด
เหมือนเด็กหน่อยเลยบ่
งัวก็เห่อโหลด บอก
เด็กหน่อยก็โหโลด
กินกระปุกกับหักกระปะที่โต
มันบ่ง่าย
ผักกาดแก่เลย
เนี่ยมันบ่ง่ายดูเนื้อนี่
บ่ใหญ่จำมันกระโตด
มาหนึ่ง ทำได้
ง่ายๆนั่นที
ที่
ที่รอ
เครื่อง ที่โลกมันเข้าไปใส่สุด ลูกจะเข้าโจ๊กเลย
ทำงาน
ประเทศยัง
มันหนับหนับอันนี้เลยหนับลิ้น กระถิน กระถินเอ้ย อีหลาเสียเอาบ่ห้อยเกลือลูก ห้อยเกลือเอาบ่ ต้องมาบอกกินให้มันอิ่มกินข้าวกระสิ้นหลอดพอบอกกินมันอิ่ม พอเห็นแม่กินข้าวมันอยาก
ดึงมา มันยังได้เลยบอก
นำมาลูก
เอาบ่ข้าวห้อยเกลือนี่ลูก เอาบ่
เห็นไหม
เอาแม่หยิบท้องเกลือมาให้เลยดู
ไปจิปะลุง
เห็ดดีเห็ดดีเห็ดไหม เห็ดไหม
สวัสดีปะลุง
แล้วอยากนั่งเปล่าเบื่อ
พ่อใหญ่แต่สาวๆเลยโว้ย เขาคนละเกลือนเขาอัน ซุกมันพอดีมันห่อนนะเลย เรากินแล้วพ่อใหญ่นะ
นะพา
พ่อใหญ่นี่
กินเนี่ย ลูกป้า
ใหญ่หล่ะอ่ะ เย็นมันเบิดลูกกัดตุ้ยลูก
โอ้ย
เข้มต้องมาชูไป
เกมมัน
ล่างก่อน
กินน้ำก่อน
อาหารแหลกมากก่อนกินแน่น่ะนะ
หิวขึ้นมาแล้วแม่
เบิดแต่บอก
น้ำยังบุคานขาคอมือซัก
ต้องหิวดอก
ตั้งแต่จอกมั้ง
อ่ะนี่ตะกี้ฝุ่นเบิด
ในตู้กันได้ค่ะ
ทุกแห่งเบิดครับ
ห้องกูตากไว้เต็มมันเมดเขาเจ้ากิน
เนี่ย เส้นผมอีกแหละ โย
เต็มติ๊กเต็มตุก เขาเจ้ากิน
เบื่อนะมากระพุ่น
ฮะ
มากระพุ่น
ย่างเขาแหละ เอาโอนะไปตักทำแหละได้กระปุยเดี๋ยวไป เดโอนะหายไปเหยื่อไป ตักใส่ขอนเด้อล่างโลดตัวเก่านะล่างทิ้งโลด
นะคะ
เด้อนะโอนะหายนะ เด้อนะหายนะ น้ำบ่อิ่มจ้ะพี่น้องเอ้ยมือเค็ม
อ่ะ มีกี่ฝุ่นกับกระดาษกี่ น้ำบกขั้วยังกินอ๋อเนี่ย
น้ำบก
ทำเด้อพี่น้องเอ้ยห้ามแหละว่าน้ำบูกล้วยยังกิน
มันไปหาจีซี่บะ
ก็บ่ได้กินเด้อห้ามแหละน้ำบูกล้วยมันกุย
ไปหาจีซี่แล้วหาน้ำสั่งกับพ่อ
โอ้ยปาจิมีน้ำสางตะกี้กินน้ำหองน้ำพายฮะซี่
นั่นแหละ
มันแต่จัดการรถบ่ ทำไปใส่ตับนะ โดนมือสับปะรด
หนูยังก็คือหนูวายบ่ อันนั้นนะ
ดูโชว์กับแม่นะ
บ่แล้ว หนูโซนล้วน สั้น
บอกมอสกับปยานของเขาบ่ทางน่ะ
ๆเออ
มันถ่ายคลิปบ่
เออ
อ๋อ
มันแบบไปบ่ได้เลยเสียเที่ยวนี่มันว่ะ
อืม
อืม ถึงเมื่อก็หาเขาเดี๋ยวหลาพาเอาเขาไปซื้อ
บักเขานั่นได้บักห้าบักคิงน่ะ พี่
ตรงไหนบ่
อากาพกหลังน่ะ
ไปมันกันกับซูนะ
บัดเฮาน่ะ11หลังบ่ได้ดูประตู
โอ้ยห้องบ่ใส่เอากราฟมันใส่เอาหนู
อืม
มันใส่น่ะบนเป็นแป้นหนึ่งในเงาก็ภายในน้อยหนึ่งถือเซย
อืม
บัดจุมาละหมดหมดเข้าหู้เข้าห้องบ่เฮ็ด
โอ้ยมันใส่เอากราฟมันใส่เอาหนูมันน่ะ กูเลยใส่เอากราฟ
เอาไปยังเงินหัวแตก
ตัวนั้นประมาณหนูภาพถิ่มไม่กลับจะเอามานำ
ห่วยบ่เอามาได้สิได้ใช้แต่น่ะ
ตัวนั้นมันมาแต่เอามา
อยู่ไปซื้อเนี่ยติดอยู่เมื่อกี้ที่เฮือน มันก็ร้อย
แท็ก
หมู
ทำแดงมาใส่อยู่กันเนาะ
แต่อยากได้
โอ้ย
ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ในเหล้าเฮาบ่อึดบ่
พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดีเด้อ
ในเหล้าเฮาเองคู่ลังใส่นะ